Conversation with God สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่ม 3 โดย Neale Donald Walsch อัฐพงศ์ เพลินพฤกษาแปล ตอน 9 นีล ชีวิตต้องเหมือนการไปโรงเรียนแน่ๆเลย ผมยังจำความตื่นเต้นตอนเปิดเทอมวันแรกของทุกปี และก็ความลิงโลดตอนวันสุดท้ายก่อนปิดเทอมได้แม่น พระเจ้า ใช่เลย อย่างนั้นเลย อย่างที่เธอพูดนั่นละเพียงแต่ว่าชีวิตไม่ใช่โรงเรียน นีล ประเด็นนี้ยังไม่ลืมครับ ท่านอธิบายไว้ในเล่มหนึ่ง ยอมรับว่าก่อนหน้านั้น ผมคิดว่าชีวิตเป็นโรงเรียนที่เราต้องมาอยู่เพื่อเรียนรู้บทเรียนที่จำเป็น ในเล่มนั้น ท่านช่วยให้ผมเข้าใจได้มากว่า นั่นเป็นคติความเชื่อที่ผิดพลาด พระเจ้า ฉันดีใจนะ นี่ละที่เราพยายามทำกันอยู่ในไตรภาคนี้ นั่นคือให้เธอเกิดความกระจ่าง ตอนนี้เธอเข้าใจเหตุผลและกระบวนการแล้วว่า วิญญาณสามารถอยู่ในภาวะสุขล้นหลังความตาย โดยไม่จำเป็นต้องรู้สึกอาลัยอาวรณ์ชีวิต แต่เธอถามคำถามใหญ่เอาไว้ ซึ่งเราก็ควรกลับไปดูสักหน่อย นีล ยังไงครับ เธอบอกว่า ถ้าวิญญาณอยากออกจากร่างมากขนาดนั้น ทำไมไม่รีบออกไปให้จบๆ มาค้างเติ่งอยู่ในร่างทำไม นีล อ๋อ จำได้แล้ว พระเจ้า จริงๆแล้ววิญญาณก็ทำอย่างนั้นอยู่ และนี่ไม่ได้หมายความว่าแค่ตอนตายอย่างเดียว มันไม่ได้ออกจากร่างเพราะไม่มีความสุข แต่เพราะต้องการฟื้นฟูสภาพและฟื้นความสดชื่น นีล ออกไปบ่อยไหมครับ พระเจ้า ทุกวัน นีล วิญญาณออกจากร่างทุกวัน ตอนไหนครับ พระเจ้า ตอนที่วิญญาณโหยหาประสบการณ์ที่พ้นจากขีดจำกัดตรงหน้า เพราะจะทำให้มันกระปี้กระเป๋าขึ้น นีล ออกไปเฉยๆอย่างนั้นเลยหรือครับ พระเจ้า ใช่ วิญญาณออกจากร่างเธอตลอดเวลา เป็นประจำสม่ำเสมอทั้งชีวิต นี่คือเหตุผลที่มีการนอนหลับ นีล วิญญาณออกจากร่างตอนที่เรานอน พระเจ้า ใช่ นี่คือความหมายที่แท้จริงของการนอนหลับ ตลอดการใช้ชีวิตของเธอ วิญญาณจะต้องการฟื้นความกระชุ่มกระชวยเป็นระยะ คล้ายๆกับการเติมเชื้อเพลิงให้เผาไหม้ได้ตลอดการเดินทางในภาชนะที่เรียกว่าร่างกาย เธอคิดว่าวิญญาณอยู่ในร่างกายเป็นเรื่องง่ายหรือ ไม่ใช่เลย มันอาจเป็นเรื่องเรียบง่ายแต่มันไม่ได้ง่ายดาย แม้จะเบิกบานยินดี แต่มันก็ยากอยู่ในที นี่คือเรื่องที่หินที่สุดที่วิญญาณเธอเคยทำ วิญญาณ วงเล็บเปิด ซึ่งรู้ถึงความโปร่งเบาและอิสระในระดับที่เธอจินตนาการไม่ออก วงเล็บปิด โหยหาที่จะสัมผัสสภาวะนั้นอีก แบบเดียวกับที่เด็กใฝ่เรียน โหยหาช่วงปิดเทอมใหญ่ปลายภาค และก็แบบเดียวกับผู้ใหญ่ที่โหยหาคนข้างกาย ซึ่งถึงแม้จะมีคนเคียงข้างแล้ว ก็ยังอยากมีเวลาอยู่กับตัวเองตามลำพัง วิญญาณต้องการสัมผัสกับสภาวะที่แท้จริง วิญญาณคือความเบาสบายและอิสระ คือความสงบล้ำและเบิกบาน คือภาวะไร้ขีดจำกัด และปราศจากทุกขเวทนา คือความรู้แจ้งและรักบริบูรณ์ วิญญาณคือสภาวะเหล่านี้ทั้งหมด และยังเป็นมากกว่านี้อีก แต่เวลาที่อยู่กับรูปกาย มันแทบไม่เคยมีประสบการณ์ถึงภาวะสุดยอดนี้ มันจึงจัดระบบระเบียบตัวเอง และบอกตัวเองว่า มันจะอยู่ในร่างกายนานเท่าที่จำเป็น เพื่อจะสร้างและมีประสบการณ์ถึงตัวเองอย่างที่มันเลือกอยู่ตอนนี้ แต่มีเงื่อนไขว่า มันจะออกจากร่างตอนไหนก็ได้ที่ต้องการ วิญญาณออกจากร่างทุกวัน โดยอาศัยประสบการณ์ที่เธอเรียกว่าการนอนหลับเป็นเครื่องมือ นีล การนอนหลับคือประสบการณ์ที่วิญญาณออกจากร่าง พระเจ้า ถูกต้อง นีล ผมคิดว่าเราง่วงหลับเพราะร่างกายต้องพักผ่อนเสียอีก พระเจ้า เข้าใจผิด ตรงข้ามเลย วิญญาณต้องการพักผ่อน จึงเป็นเหตุให้ร่างกายพลอยหลับ วิญญาณจะทิ้งร่างไปจริงๆเลย วงเล็บเปิด บางครั้งก็ตรงที่ที่มันยืนอยู่นั่นเลย วงเล็บปิด ถ้ามันอ่อนล้าจากสภาวะจำกัด เหนื่อยอ่อนจากความหนักอึ้ง และพันธนาการรัดรึงจากการอยู่กับร่างกาย วิญญาณก็จะแค่ผละจากร่างถ้าต้องการเติมเชื้อเพลิง ถ้าหน่ายกับเรื่องไม่จริง สิ่งจอมปลอม และรู้สึกถึงพยันอันตราย ถ้าต้องการฟื้นความเชื่อมโยง ความเชื่อมั่น การพักผ่อน และปลุกจิตใจให้กระจ่างอีกรอบ ช่วงแรกที่อยู่ในร่าง ถือเป็นเรื่องสาหัสสำหรับวิญญาณ เป็นช่วงที่เหนื่อยมาก โดยเฉพาะกับวิญญาณที่เพิ่งมาใหม่ นี่คือเหตุผลที่ทารกนอนหลับตลอดเวลา พอพ้นช่วงสาหัสเริ่มแรกจากการหวนคืนสู่รูปกาย วิญญาณจะเริ่มทนสภาพได้มากขึ้น จะอยู่กับร่างได้นานขึ้น ส่วนที่เป็นจิตใจของเธอจะเข้าสู่ภาวะลืมเลือน วงเล็บเปิด อย่างที่วางแผนไว้แต่แรก วงเล็บปิด และแม้วิญญาณจะออกจากร่าง วงเล็บเปิด ไม่ถี่เท่าเดิมแต่ก็ยังออกไปเป็นประจำทุกวัน วงเล็บปิด แต่ก็ไม่ทำให้จิตใจระลึกได้เสมอไป ในระหว่างนั้น วิญญาณอาจเป็นอิสระก็จริง แต่จิตใจก็อาจสับสนได้เหมือนกัน ซึ่งตัวตนโดยรวมของเธออาจเกิดคำถามขึ้นว่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน และกำลังสร้างอะไรขึ้นตรงนี้ การเสาะหานี้อาจส่งผลเป็นการเดินทางที่ไม่ประติดประต่อหรือกระทั่งน่าหวาดหวั่น และเธอก็จะเรียกเที่ยวเดินทางนั้นว่า ฝันร้าย แต่บางทีก็ตรงกันข้าม วิญญาณได้สัมผัสภาวะระลึกรู้ยิ่งยวด และจิตก็พลันผ่องใส ภาวะนี้อาบด้วยความสงบลึกและเบิกบาน ซึ่งเธอจะรู้สึกได้จากข้างในตอนกลับมายังร่าง ยิ่งทิ้งตัวตนของเธอได้สัมผัสพลังจากการฟื้นความสดชื่น รวมถึงระลึกได้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร วงเล็บเปิด และพยายามจะทำอะไร วงเล็บปิด ร่วมกับรูปกาย วิญญาณก็จะผละออกจากร่างน้อยลง เพราะตอนนี้มันรู้แล้วว่า มันเข้าสู่ร่างกายเนื้อนี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง และจุดมุ่งหมายบางประการ ซึ่งมันก็ต้องการบรรลุภารกิจนั้น และใช้ประโยชน์จากร่างที่มีอยู่นี้ให้เต็มที่ตลอดเวลา ผู้เปลี่ยนปัญญาไม่จำเป็นต้องนอนมาก นีล ท่านกำลังบอกว่าเราบอกได้ว่าใครมีพัฒนาการทางจิตมากน้อยแค่ไหน โดยดูจากว่าเขาต้องการนอนมากน้อยแค่ไหน พระเจ้า บอกได้เป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด บางเวลาวิญญาณเลือกผละจากร่าง ก็เพราะมันให้ความรู้สึกที่ดี ง่ายๆแค่นั้นเลย มันอาจไม่ได้ต้องการฟื้นความกระจ่างของจิต หรือความสดชื่นของร่างกายอะไร แค่อยากได้รับความสุขล้นจากการสัมผัสถึงสภาวะหนึ่งเดียว ฉะนั้นก็ไม่ถูกเสียทีเดียวถ้าจะบอกว่า ใครนอนมากแสดงว่าคนนั้นยังไม่พัฒนาการทางจิตวิญญาณ ทว่าในขณะที่วิญญาณตระหนักรู้มากขึ้น ถึงสิ่งที่ตัวเองกำลังทำร่วมกับรูปกาย และกระจ่างขึ้นเรื่อยๆ ว่าตัวเองไม่ใช่กายนี้ แต่เป็นสิ่งซึ่งอยู่กับกายนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่วิญญาณจะเต็มใจ และสามารถใช้เวลาอยู่กับร่างนานขึ้น นานขึ้น ก็เลยดูเหมือนนอนแวบเดียวก็อิ่ม แต่วิญญาณบางดวงก็เลือกสองอย่างพร้อมกันคือ เลือกทั้งสภาวะลืมเลือนจากการอยู่กับรูปกาย และการเป็นหนึ่งเดียวของดวงวิญญาณ โดยสามารถให้ด้านหนึ่งของตัวเองถอนการยึดโยงจากรูปกาย ในขณะที่ก็ยังอยู่กับมัน จนสัมผัสภาวะปีติจากการหยั่งรู้ตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง โดยไม่ต้องทิ้งสำนึกรู้ตัวไปในระหว่างนั้น นีล ทำยังไงครับ ผมจะทำอย่างนั้นได้ยังไง พระเจ้า เป็นเรื่องของการตระหนักรู้ เป็นสภาวะของการตระหนักรู้เต็มที่อย่างที่บอกไป แต่เธอจะทำการตระหนักรู้เต็มที่ไม่ได้หรอก ทำได้แค่อยู่ในภาวะตระหนักรู้เต็มที่ นีล แล้วต้องทำยังไงครับ ต้องทำยังไง มันต้องมีเครื่องมือบางอย่างที่ท่านให้ผมได้ พระเจ้า เครื่องมือที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งที่จะสร้างประสบการณ์นี้ได้ คือการทำสมาธิเป็นประจำทุกวัน เธอสามารถเคลื่อนพลังชีวิตขึ้นสู่จักระบนสุด หรือถึงขั้นออกจากร่างไปทั้งๆที่เธอตื่นอยู่ด้วยเครื่องมือนี้ ในห้วงสมาธิ เธอนำตัวเองสู่ภาวะที่พร้อมรับรู้เต็มที่ ในขณะที่ร่างกายยังตื่นอยู่ ซึ่งเราเรียกภาวะนี้ว่า ความตื่นรู้แท้จริง แล้วเธอก็ไม่จำเป็นต้องนั่งหลังขดแข็งเพื่อจะได้สัมผัสภาวะนี้ การทำสมาธิเป็นเพียงอุปกรณ์หรือเครื่องมืออย่างที่เธอเรียกนั่นละ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิถึงจะมีประสบการณ์นี้ได้ เธอควรรู้ว่าการนั่งสมาธิไม่ใช่รูปแบบเดียวของการทำสมาธิ มันยังมีสมาธิจากการหยุดทุกอย่าง สมาธิขณะเดิน สมาธิขณะประกอบกิจกรรม สมาธิขณะร่วมรัก นี่คือภาวะตื่นรู้แท้จริง เมื่อเธอหยุดในภาวะนี้ เพียงหยุดสิ่งที่กำลังทำ หยุดมุ่งสู่ที่ที่กำลังไป หยุดแค่พักเดียวเท่านั้น แล้วก็เพียงอยู่ตรงที่ที่กำลังอยู่ จุดไหนถือว่าดีทั้งนั้น การหยุดนิ่งแม้ช่วงสั้นๆอาจมีค่ายิ่ง เธอจะค่อยๆหันมองรอบข้าง และสังเกตเห็นสิ่งซึ่งปกติจะมองผ่านเลยไป โอ้ กลุ่นไอดินฉ่ำเย็นหลังฝนปลาย นั่นลอนผมโค้งเหนือหูซ้ายของคนรัก รู้สึกดีเหลือเกินที่เห็นภาพเด็กน้อยเล่นซน เธอไม่ต้องออกจากร่างไปไหนเพื่อสัมผัสสิ่งเหล่านี้ นี่คือภาวะตื่นรู้แท้จริง แม้เยื้องย่างในสภาวะนี้ เธอจะสูดผสานกลิ่นอายแมกไม้ โผผินบินพร้อมหมู่นก รู้สึกถึงสัมผัสกดทับใต้ฝ่าเท้า เธอจะพบความงามและปัญญา เพราะปัญญาจะทอประกายในที่ที่ความงามพร่างพราย และความงามก็มากมายทุกหนแห่ง โดยผุดจากรายละเอียดที่อยู่ในตัวชีวิต เธอไม่ต้องออกไปดิ้นรนค้นหา เพราะมันจะเข้ามาหาเธอเอง เธอไม่ต้องออกจากร่างไปไหนเพื่อสัมผัสสิ่งเหล่านี้ นี่คือภาวะตื่นรู้แท้จริง เมื่อกระทำจากสภาวะนี้ เธอจะแปลทุกสิ่งที่กำลังทำให้เป็นการทำสมาธิ เช่นนั้นมันจึงกลายเป็นของขวัญ เป็นของกำนัลจากเธอถึงวิญญาณตัวเอง และจากดวงวิญญาณเธอถึงสิ่งสูงสุดซึ่งแผ่คลุมทุกสรรพสิ่ง ขณะล้างถ้วยชามก็สุขกับความอุ่นของน้ำที่ไหลรินผ่านมือ พิศวงกับความอัศจรรย์ของน้ำและไออุ่น ขณะทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ เธอแลเห็นถ้อยคำปรากฏบนหน้าจอต่อหน้า ซึ่งตอบสนองตามคำสั่งจากปลายนิ้วของเธอเอง และยินดีที่ได้ประจักษ์ถึงพลังของจิตและกาย เมื่อมันได้รับคำสั่ง ขณะตรัสเตรียมอาหารค่ำ เธอรู้สึกถึงความรักของจักรวาลที่ทำให้เธอมีสิ่งบำรุงร่างกายนี้ และตอบแทนด้วยการถ่ายเทความรักที่แผ่ซ่านอยู่ภายใน เข้าไปในการปรุงอาหาร ไม่สำคัญว่ามื้อนั้นจะเลิศหรูหรือเรียบง่าย เพราะรักจากหัวใจจะชูรสให้มันทุกครั้งไป เธอไม่ต้องออกจากร่างไปไหนเพื่อสัมผัสสิ่งเหล่านี้ นี่คือภาวะตื่นรู้แท้จริง เมื่อแลกเปลี่ยนพลังทางเพศจากสภาวะนี้ เธอจะล่วงรู้สัจจะสูงสุดของตัวเธอ ดวงใจของคนรักกลายเป็นวิหารพำนักแก่เธอ สุดท้ายจึงประจักษ์ว่า เรือนร่างของคนรักก็คือร่างของเธอเอง วิญญาณไม่ต้องร้าวรานจากความอ้างว้างทรมานอีกต่อไป เธอไม่ต้องออกจากร่างไปไหน เพื่อจะสัมผัสสิ่งเหล่านี้ นี่คือภาวะรู้ตัวทั่วพร้อมแท้จริง เมื่อสภาวะพร้อม จิตใจเธอจะน้อมสู่ความตื่นรู้ ยิ้มเพียงผาดเดียวจะเป็นยานพาเธอไป ยิ้มที่ไม่ซับซ้อนใดๆ แค่หยุดทุกอย่างสักพักแล้วก็ยิ้มออกมา ไม่ต้องมีเหตุผลพิเศษ แต่เพียงเพราะรู้สึกดี เพียงเพราะใจเธอล่วงรู้ความลับ และเพียงเพราะวิญญาณเธอรู้ความลับนั้นเกี่ยวกับอะไร ยิ้มเถิดนะ ยิ้มให้มากเข้าไว้ แล้วสิ่งกัดกินใจจะถูกพัดพาออกไปจากชีวิตเธอ เธอร้องขอเครื่องมือจากฉัน และฉันกำลังให้เธออยู่ตอนนี้ ลมหายใจ นี่ก็อีกเครื่องมือหนึ่ง หายใจให้ยาวและลึก หายใจให้เนิบช้าและละเอียด สูดกลืนความไร้แก่นสารอันหอมหวานเข้าไป มันช่างพรั่งพร้อมด้วยพลัง เอ่อท้นด้วยรัก คือรักของพระผู้เป็นเจ้านั่นเองที่เธอสูดเข้าไป หายใจให้ลึกสุดปลาย และเธอจะสัมผัสได้ หายใจให้ลึกเกินบรรยาย แล้วรักในหัวใจจะเอ่อท้นจนเธอต้องหลั่งน้ำตา เพราะความเบิกบาน เพราะเธอได้พบพระเจ้า และพระเจ้าก็แนะนำให้เธอรู้จักกับวิญญาณตัวเอง เมื่อได้สัมผัสประสบการณ์นี้ ชีวิตไม่มีทางเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป บางคนพูดถึงประสบการณ์จิตพ้นสมมุติ หรือล่วงเข้าไปในภาวะปีติล้ำ ตัวตนของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล นีล ขอบคุณมากครับ เข้าใจแล้ว มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย แค่การกระทำเรียบๆง่ายๆ ไม่ต้องวิจิตรพิสดารอะไร พระเจ้า ใช่ แต่ต้องรู้ว่า บางคนทำสมาธิมาหลายปี ก็ยังไม่เคยเข้าถึงความรู้สึกแบบนี้ มันขึ้นกับว่าเขาเปิดรับประสบการณ์นี้แค่ไหน ยินยอมพร้อมใจแค่ไหน และยังขึ้นกับว่า เขาละวางความคาดหวังได้มากน้อยแค่ไหนด้วย นีล ผมควรทำสมาธิทุกวันไหมครับ พระเจ้า ก็เหมือนกับทุกเรื่องนั่นละ มันไม่ใช่เรื่องควรหรือไม่ควร ประเด็นตรงนี้ไม่ใช่ว่าเธอควรทำอะไร แต่เป็นว่าเธอเลือกจะทำอะไร วิญญาณบางดวงเลือกจะใช้ชีวิตอย่างผู้ตื่นรู้ บางคนก็เห็นได้ว่าในชีวิตนี้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบหลับไหล ไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรลงไปในชีวิตบ้าง ทว่าวิญญาณที่เลือกใช้ชีวิตอย่างผู้ตื่นรู้ จะเลือกวิถีที่ต่างออกไป จะเลือกอีกทางหนึ่ง ดวงวิญญาณเหล่านี้พยายามเข้าถึงสภาวะสงบล้ำและเบิกบาน ภาวะไร้ขีดจำกัดและอิสรภาพ รวมถึงปัญญาและความรักซึ่งเกิดจากภาวะเป็นหนึ่งเดียว ไม่ใช่แค่ตอนผละและทิ้งล่าง วงเล็บเปิด นอนหลับ วงเล็บปิด เท่านั้น แต่ยังตอนที่ร่างฟื้นคืนมาด้วย ผู้คนกล่าวถึงวิญญาณดวงหนึ่งซึ่งสร้างประสบการณ์นี้ขึ้นว่า พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว บางกลุ่มอย่างชุมชนนิวเอจก็บอกว่านี่คือกระบวนการยกระดับจิตสำนึก ไม่สำคัญว่าเธอจะเรียกมันว่าอะไร วงเล็บเปิด ถ้อยคำคือตัวนำสารที่เชื่อถือได้น้อยที่สุด วงเล็บปิด เพราะที่สุดแล้ว มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้ อย่างมีสัมปชัญญะ และจากนั้นก็เข้าสู่การตระหนักรู้เต็มเปี่ยม แล้วอะไรที่เธอจะได้ตระหนักรู้เต็มเปี่ยมในตอนท้าย เธอจะตระหนักรู้เต็มเปี่ยมถึงตัวตนของเธอเอง การทำสมาธิเป็นประจำทุกวันช่วยเธอเรื่องนี้ได้ แต่เธอต้องผูกมัดตัวเอง ต้องอุทิศตน ต้องตัดสินใจว่าจะแสวงหาประสบการณ์ภายใน แทนที่จะเป็นบำเหน็จรางวัลจากโลกภายนอก และจำไว้อย่างหนึ่งว่า ความเงียบคือผู้เผยความลับทั้งมวล ซุ้มเสียงไพเราะที่สุดก็คือเสียงแห่งความเงียบ นี่คือคีตะแห่งวิญญาณ ถ้าเธอยึดถือเสียงอื้ออึงของโลกเป็นสรณะ แทนที่จะเป็นเสียงความเงียบของวิญญาณตัวเอง เธอจะหลงทาง นีล ถ้าอย่างนั้นการทำสมาธิทุกวันก็ถือเป็นความคิดที่ไม่เลว พระเจ้า เป็นความคิดที่ไม่เลว แน่อยู่แล้ว แต่อย่าลืมเรื่องที่เพิ่งบอกไปว่า บทเพลงแห่งวิญญาณอาจขับขานได้หลายแบบ บรรเลงได้หลายทำนอง เสียงแห่งความเงียบอันสั่นสะท้านอาจได้ยินในหลายวาระ บางคนยินเสียงความเงียบขณะสวดภาวนา บางคนขับขานขึ้นมาในห้วงทำงาน บางคนแสวงหาความลับยามปลีกวิเวกใคร่ครวญ ขณะที่บางคนไม่ต้องอาศัยบรรยากาศแวดล้อมที่สงัดมาก เมื่อถึงระดับหนึ่งแล้ว วงเล็บเปิด หรือแม้แต่เข้าถึงได้ชั่วครั้งชั่วคราว วงเล็บปิด เสียงอึงคะนึงจากโลกรอบตัวก็ไม่อาจกล้ำกลาย เสียงรบกวนจะสงบลง แม้ว่ามันจะรายล้อมตัวเธออยู่ก็ตาม ทุกสิ่งในชีวิตคือการปฏิบัติสมาธิภาวนา ซึ่งเธอพินิจถึงพระผู้เป็นเจ้า นี่คือความตื่นรู้แท้จริง นี่คือการมีสติ หากมีประสบการณ์ในลักษณะนี้แล้ว ทุกอย่างในชีวิตจะได้รับพร ไม่มีการดิ้นรน ความเจ็บปวด และเรื่องกังวลอะไรอีก มีแต่ตัวประสบการณ์ที่เธอเลือกจะเรียกมันแบบไหนก็ได้ตามใจเธอ เธออาจเรียกมันว่าความสมบูรณ์แบบก็ย่อมได้ ฉะนั้นจงใช้ชีวิตของเธอเป็นดั่งการปฏิบัติสมาธิภาวนา รวมถึงใช้ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต จงก้าวเดินอย่างผู้มีสติรู้ตัว ไม่ใช่ผู้หลับไหล ใช้ชีวิตอย่างผู้ตื่นรู้ ไม่ใช่ผู้มีใจเลื่อนลอย อย่าจมอยู่กับความสงสัยและความกลัว ความรู้สึกผิดและความชิงชังตัวเอง จงวางใจในความงามนิรันดร์ด้วยเชื่อมั่นว่าเธอนั้นเป็นที่รัก เธอเป็นหนึ่งเดียวกับฉันตลอดกาล เป็นที่ต้อนรับชั่วนิรันดร์กาล ต้อนรับกลับบ้าน เพราะบ้านของเธออยู่ในหัวใจฉัน และบ้านของฉันก็สถิตในหัวใจเธอ ฉันอยากให้เธอเข้าใจเรื่องนี้ในชีวิต เช่นที่เธอจะได้เข้าใจในความตาย แล้วเธอจะรู้ว่าความตายไม่มีจริง ว่าทั้งสิ่งที่เธอเรียกว่าชีวิต และความตายเป็นเพียงสองด้านของประสบการณ์ไม่รู้จบเดียวกัน เธอคือทุกสรรพสิ่งที่ดำรงอยู่ ทุกสรรพสิ่งที่เป็นมา ทุกสรรพสิ่งที่จะอุบัติขึ้นภายภาคหน้า ไม่สิ้นไม่สุด อาเมน